ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้ให้คำพุทธพยากรณ์ไว้ว่า อันตัวพระราหูนั้นเคยตั้งปณิธานไว้ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งการบำเพ็ญบารมีทุกภพชาติของพระราหูนี้ก็เพื่อสำเร็จเป็นพระโพธิญาณและจะสำเร็จแน่นอนในกาลอนาคต เมื่อได้ฟังเช่นนั้นจึงทำให้พระราหูเป็นปิติและปลาบปลื้มใจ มีความเลื่อมใสในตัวพระพุทธองค์เป็นอย่างมาก โดยตั้งใจจะบำเพ็ญเพียรให้มากยิ่งขึ้นทุกภพทุกชาติ ในเนื้อความของพระไตรปิฎกยังกล่าวไว้ว่า พระราหูจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้ามีนามว่าพระนารทพุทธเจ้านับเป็นองค์ที่ห้าถัดจากพระศรีอริยเมตไตร จากคติดังกล่าวจึงถือว่าพระราหูนี้มีฐานะเป็นพระโพธิสัตว์ และเป็นหน่อเนื้อพุทธางกูลแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นที่น่าเคารพกราบไหว้ของเราชาวพุทธ ในแบบคตินิยมมหายาน ที่กราบไหว้บูชาพระโพธิสัตว์ซึ่งบางครั้งมีรูปกายสวยงามบางครั้งอยู่ในรูปกายที่น่ากลัวสามารถบังเกิดได้ทุกภพภูมิ อย่างตัวพระราหูนี้มีรูปกายที่น่ากลัวเป็นพระโพธิสัตว์ที่เกิดในแดนอสูรทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนาให้พรคนดีย่ำยีคนชั่ว บำเพ็ญบารมีเพื่อสืบต่อพระพุทธวงศ์มิให้ดับสูญ มาโปรดสัตว์ให้พ้นทุกภัย อันเป็นมหาบารมีอันยิ่งใหญ่ สมควรค่าแก่การกราบไหว้บูชา สาธุสาธุ